ผู้จัดการตอบแล้ว แมทภีรนีย์ไม่ใช่มือที่สาม ยอมรับจับมือไฮโซพกจริง จากกรณีข่าวลือมือที่สามทำความรักอั้มและไฮโซพกสั่นคลอน โดยวงในยังเผยอักษรย่อมือที่สามว่าขึ้นต้นมอม้า แถมยังมีวลีเด็ดออกมาว่าจับมือเท่ากับเพื่อน งานนี้ชาวเน็ตมุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์ซึ่งช่วงหลังมีปัญหากับไฮโซสงกรานต์แต่ล่าสุดทางด้านกวางผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาตอบทุกข้อสงสัยว่าอย่างแรกกวางยืนยันไม่ใช่แมทมือที่สามค่ะคิดอยู่แล้วว่าจะต้องโยงเรื่องนี้แต่ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่มือที่สามของพี่พกกับพี่อั้มแน่นอนความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับสงกรานต์ก็ยังดีอยู่เมื่อวันก่อนก็ไปดูร้านไอศครีมที่สงกรานต์ทำให้อยู่เลยเห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าได้เจอกับพี่พกจริงในวันปีใหม่เป็นงานปาร์ตี้ซึ่งทุกคนไปกันหมดและต้องบอกว่าแมทรู้จักกับพี่พกมานานแล้วได้มีการเข้าไปพูดคุยกันตามปกติวันนั้นกวางอยู่กับแมทตลอดรู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรบ้างแล้วที่บอกว่าเจอกันที่โคราชไม่ใช่เลยเขาเจอกันที่กรุงเทพวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งแมทไม่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นงานไปช่วงหลังๆงานแล้ว ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริงเพราะมันเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้นจับมือทักทายแต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอนตอนที่มีข่าวพี่อั้มกับพี่พกวันแรกๆแมทก็เริ่มไม่สบายใจกลัวว่าจะโดนโยงเพราะว่าในงานวันนั้นมีคนเห็นเยอะแต่กวางกล้ายืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอนส่วนเหตุผลที่ว่ากลัวหลงอันนี้เกินไปค่ะไม่ทราบคนที่พูดแบบนี้ต้องการอะไรต้องการยอดคนอ่านหรือเปล่าไม่มีแน่นอนแต่ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริงเจอกันจริงแต่ไม่ได้เป็นมือที่สามยืนยันได้